ครับ ผมก็จะพามาชมวัตถุมงคลนะครับ ตัวนี้เป็นวัตถุมงคลของ หลวงตาสูนย์จันทวันโน ครับ เป็นรุ่นมหาโชคโภคทรัพย์ ครับ ตัวนี้ เรามาดูข้างในกัน ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเอาออกจากซีลกัน นี่นะครับ ข้างในตัวด้านหน้า ตัวด้านหน้าเหรียญก็จะเป็นรูปหลวงปู่อุ้มบาตร นะครับ หลวงปู่อุ้มบาตร ก็ มันจะมีเหมือน แบบเป็น ลายซ้อน เป็นเหมือนลายทับซ้อน เนี่ย คล้ายๆเป็นการตอกย้ำๆแต่ว่า ตัวเหรียญจริง ตัวเหรียญจริงมันไม่มี คือไม่มีการนูนขึ้นมาครับ เหมือน ยังไง เหมือนตอกซ้ำแต่ว่าไม่มีการนูนขึ้น ก็ จะเป็นเนื้อนวล เนียน เป็นเนื้อเหรียญที่ นั่นอยู่ ปกติอยู่เนี่ย แต่เวลาเราดูอย่างนี้เหมือน เหรียญมันนูนขึ้น เหมือนตัวหนังสือเหมือนตัวอะไรมันนูนขึ้นแต่ว่า มันไม่นูน เนี่ย ใช่ไหมตอนตอก ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ น่าจะเป็นการปั๊ม ของเหรียญที่ปั๊มเยอะเกินแล้วก็ ทำให้มีการผิดเพี้ยน แต่ว่าเหรียญไม่เสียหาย ครับ ก็เป็นยังเป็นเหรียญที่สวย ดีอยู่ ด้านข้างเหรียญก็จะเป็นขอบตัดอย่างเงี้ย ครับ ตัดอย่างเงี้ย ด้านหลังก็จะเป็นพระศิวลีนะครับ ด้านหลัง เป็นพระศิวลีก็มีรันโค้ดนี่ แล้วก็ รันหมายเลขตัวนี้เป็นหมายเลข6621 ก็จะเป็น ยันของพระศิวลีก็คือณชาริติ ครับ ยันประจำพระศิวลี นี่ก็จะเป็น เขียนชื่อ วัดไว้ว่าวัดป่าอิสระธรรม 2564 สกลนครครับ รุ่นนี้หลวงปู่ก็ว่าดีครับ รุ่นนี้ เป็นเหรียญที่ดีอีกรุ่นหนึ่ง คืออุ้มบาทนี้ก็ มีกินมีใช้ครับบวกพระศิวลีด้วย บวกพระศิวลีด้วยก็ เป็นการเสริม โชคลาภ วาสนาครับ พระศิวลีก็จะอยู่ในเรื่องโชคลาภ อยู่แล้วครับ ก็ประมาณนี้ครับ